เคล็ดลับการเอาตัวรอดเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายนะคะ ข้อที่หนึ่งต้องมีสติค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ลำดับต่อมาค่ะ ขอความช่วยเหลือนะคะ หากเป็นไปได้หรืออยู่ในจุดที่สามารถขอความช่วยเหลือได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ คาดเดาเหตุการณ์และประเมินสถานการณ์ว่าเราสามารถที่จะเอาตัวรอดหรือออกไปจากสถานการณ์นี้ได้ไหม และนอกจากนี้แล้วมองหาทางหนีทีไล่เลยค่ะ หากเป็นไปได้นะคะ ไม่ควรต่อล้อต่อเถียงหรือด่าทอกับคนร้าย เพราะอาจจะทำให้สถานการณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ นอกจากไม่ด่าทอแล้วก็อาจจะเจรจานะคะ หากสามารถทำได้ค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่เสี่ยงที่จะต่อสู้หากคนร้ายมีอาวุธค่ะ หาโอกาสในการหนีให้รอดไม่ต้องสนใจทรัพย์สินนะคะ